สวัสดีครับ กราบสวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ พร้อมทั้งทีมงาน สิงห์บรรทุกอันเป็นที่รักทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกนะครับรถหกล้อ บ่ว่าสิเป็นหกล้อคอกหกล้อเคน หรือว่าหกล้อดำนะครับ รวมทั้งบีกับดำทางอู่เฮาก็มีนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ กับบรรยากาศยามเช้ายามเช้าที่อู่เรานะครับ วันที่เช้าวันที่ยี่สิบห้า วันอังคารที่ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มื้อนี้ก็ มีรถมานำเสนอ ท่านลูกค้านะครับ คือเก่า เช่นเคยนะครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อมามือว่านนี่นะครับ มือคืนนี่แหละ เพิ่งเข้ามามือคืนนี่นะครับ พอดีไปเอาคำพดเลยบ่ได้ทายในช่วง ช่างนึกพาไปซื้อนะครับบ่ได้ทายไปมันไปมืดโพดนะครับ มาหอดมือคืนนี่ก็เด็ก เป็น เอ็น พี อาร์ นะครับเอ้ยเป็น เอ็น เค อาร์ นะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงห่างแท้เลยนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่เจ็ด เทอร์โบ Power Air นะครับ ยางเต็มหกเซนครับยางเต็มหกเส้นเลย ภาษีขาดท่านว่าหกสี่นะครับภาษีขาดท่านว่าหกสี่ เป็นกระบะใหม่ทั้งลูกครับเป็นกระบะใหม่ทั้งลูก ยาวสี่เมตรสามสิบนะครับยาวสี่เมตรสามสิบกว้างเมตรเก้าสิบนะครับ ก็ตอนแรกก็ว่าสิขึ้นคอกอยู่นะครับตอนแรกก็ว่าสิขึ้นคอกคอกพอดีมีคอกเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับมีคอกเหลืออยู่ตัวหนึ่งพอดีว่าสิขึ้นอยู่ แต่ว่าก็สิไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับไปตามสภาพนี้ก่อน คันลูกค้าท่านใดที่อยากได้คอกก็จัง มาบอกกันอีกเทียนึงนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสน ไอ้สามแสนห้าหมื่นบาทนะครับสามแสนห้าหมื่นบาท สามแสนห้าหมื่นบาทครับสำหรับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงเทอร์โบ Power Air ปีสี่เจ็ดยาวสี่เมตรสามสิบกว้างเมตรเก้าสิบนะครับ มาเอามาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ กะว่ามันงามอยู่นะครับรถงามรถเดิมดีอยู่นะครับ เบิ่งไปจังหนึ่งก็ คือจังรถออกจากอู่ผมไปนี่ละแต่ว่าไปตั้งหลายปีแล้วลูกค้าว่าซื้อมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดมาสั่นลูกค้าว่านะครับ ผู้เจ้าของเก่าเพิ่นว่านะครับ ว่าซื้อมาจากร้อยเอ็ดว่าสั่น ผมก็เป็นทำแมงทำแมงมันเป็นรถออกไปจากผมเถอะนี่ มาเบิ่งภายในกันเลยนะครับมาเบิ่งภายในกันก่อนนะครับ เดิมๆครับไม่มีผุนะครับ เดิมๆเลย เรือนไม้ใส่ได้หมดนะครับเรือนไม้ใช้ได้หมดบ่ว่าที่เป็น อ่าเข็มไม้เข็มน้ำมันเข็มความร้อนนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดเลย ไปทางผลกันดีกว่า งามๆนะครับสีสดใสเลย งามๆเดิมๆเลยนะครับ ขนาดเครื่องเหรียญยังเป็นของอีซูซูอยู่เลยนะครับเดิมๆเลย บอนี่ที่แม่น เป็นหัวไม้มานะครับเป็นหัวไม้มา นี่นี่คือสภาพภายในนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ มาเบิ่งในส่วนของคัดซีกัน คัดซีงามตลอดเส้นนะครับคัดซีสวยตลอดเส้นเลยไม่ผุไม่บวม แล้วก็ยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับไม่ผุไม่บวมและยังไม่ได้ดามหลัง คัดซีงามๆนะครับ คัดซีสวยมาก สวยตลอดเส้นเลย บ่ผุบ่บวมแล้วก็บ่ดำนะครับบ่ผุบ่บวมแล้วก็บ่ยังยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับ คัสซีงามๆครับ นี่ ยางเต็มหกเส้นนะครับยางเต็มหกเส้นเลย นี่คือในส่วนของกระซี่นะครับมาดูกระบะนะครับ กระบะเป็นกระบะไม้ทั้งลูกนะครับเป็นกระบะไม้ทั้งลูก งามๆ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกนะครับ ยาวสี่เมตรสามสิบกว้างเมตรเก้าสิบนะครับ ยาวสี่เมตรสามกว้างเมตรเก้าสิบ นี่เบิ่งแต่หัวน็อตเลยนะครับ หัวน็อตคันแบบนี้ออกจากโรงงานทั้งนั้นนะครับเพราะว่าน็อตแบบนี้ซื้อน้ำร้าน บ่มีนะครับบ่มี กระบะไม้สวยๆนะครับ ยาวสี่เมตรสามสิบกว้างเมตรเก้าสิบ มาเบิ่งในส่วนของเครื่องกันนะครับมาดูในส่วนของเครื่องกัน หัวกระเป๋านะครับยกมือเดียวเลยคนเดียว เครื่องยังไม่ทันได้เคยถือแกะเลยนะครับเครื่องยังไม่โดนแกะ ยังไม่ได้โดนผ่า ยังไม่ทันได้ถือแกะจากตัวเลยนะครับสำหรับหัวน็อต เครื่องเดิมๆ เครื่องแห้งปานเดือนหา แอร์นี่เอ้ยลูกปืนแอร์รุ่นแอร์ลูกปืนสายพานมันแตกนะครับลูกปืนสายพานตัวนั้นแตกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน แล้วก็เติมน้ำยาให้นะครับ ในส่วนของแอร์ แห้งๆครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ แม่แม่แม่แต่ไปเจียนฝาว่าวนะครับยัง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 บ่ทันได้เคยเปลี่ยนเลยนะครับ พอหัวน็อตนี่ยังบ่ทันได้ผ่านปะเกียเลยบอกง่ายๆซะ นะครับ เบิ่งง่ายๆมาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มๆไม่ดันไม่อาย บ่ดันบ่อายนะครับ ผ้ากันความร้อนยังว่าท่านได้ถือแกะนะครับผ้ากันความร้อนยังอยู่ครบ ยังว่าท่านได้ถือแกะเลยนะครับหัวเดิมๆบางๆนะครับ แต่ว่ามันดีอยู่เครื่องนะครับขับมาเองกับมือเลย หัวบางๆนะครับ ภาษี สามสิบเอ็ดธันวาหกสี่นะครับ ขาดละละขาดเดือนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวยางเบื้องขอกแป๊บนึง นะครับ นี่นะครับขอกผมว่าเดี๋ยวขึ้นไส้นะครับ กะถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากได้คอกก็มีนะครับนี่คอกคอกตัวนี้นะครับ นี่คอกตัวนี้นะครับ กะเพิ่มราคาขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ บวกราคาขึ้นอีกนิดหน่อยกะจังเขามาคุยกันนะครับ นี่คือรายละเอียดโดยรวมนะครับนี่คือรายละเอียดโดยรวมของ NKR หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่เจ็ดนะครับ Turbo Power Air นะครับ กระบะไม้ยาวสี่เมตรสามสิบกว้างเมตรเก้าสิบยางเต็มหกเส้น นะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ สามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรถตัวนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมครับ ก็ฝากติดตามไว้น้ำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับสามช่องทาง บ่ว่าที่เป็นช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจนะครับทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับฝากกดติดตามไว้นำ ที่บ่ได้พลาดรถแต่ละคันที่เข้ามาทางอู่เฮานะครับ ซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องทิ้งบรรทุกทุกทุกท่านนะครับ สิบ่ได้พลาดรถที่เข้ามา ทางอู่เฮาแต่ละคันนะครับ สวยๆกันเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมสร้างนึกละเอียดนะครับพร้อมกับทีมงานอู่สับประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ